ทางนี้เร็วสโนวี่สโนวี่ เน่สโนวี่แบ็คบาว เน่เร็วเร็วโอ้ โอ้โหมันมันไป ไปแล้ว เดี๋ยวมันก็วิ่งมา จันโนวี เลอะเทอะครับ งานนี้เลอะเทอะ จันโนวี จันโนวีโอ้โหโอ้โหเน่เน่เน่ เน่เน่ โอ้โอ้ มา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  โอ้โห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  โอ้โห มันกันแล้วมันกันแล้วมอมแมมหมดแล้วโอ้โอ้โอ้ เอาพอพอประเดี๋ยวไปได้แล้วไป